ขอเป็น
สุนันจะสุนันจ๋า
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าเจอพระองค์รามหาราชปุ๊บ จะขอแต่งงานปั๊บเลยนะ
พูดจริงนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญาไป
เกาะเป็นแตงเมเลย โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้กันนะเนี่ย
ถึงปุ๊บขอปั๊บ ถึงปุ๊บขอปั๊บ ขอเดชะพระองค์ท่าน พระองค์คงจะรู้เรื่องแล้วพระเจ้าค่ะ ถูกต้อง ว่าของฉันมีชัยชนะกลับมาครั้งนี้ ไม่ได้มีชัยชนะกลับมาอย่างเดียว แต่ได้นำเครื่องราชบรรณาการมาทูลถวายให้กับพระองค์รามมหาราชด้วยพระเจ้าค่ะ
บัดนี้มีเครื่องราชบรรณาการขึ้นทูลถวายด้วยข้าพเจ้า อย่าได้ช้าเลย รีบนำมาขึ้นเฝ้าด้วยข้าพเจ้าเถิดข้าอยากจะรู้นะว่าเครื่องราชบรรณาการนั้นคือสิ่งใด
อยู่พระหัตถ์ด้านซ้ายของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอพระคมเพคะ ผมชื่อสุนันทิดีจากแผ่นดินอมรปุระ หม่อมเฝ้ารามหาราชแล้วขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
ข้ายินดีที่ได้
ถ้าใช่ชีกอ
ถ้าใช่ข้างกู
อากาศเปลี่ยนแปลงเลยยังไงเนี่ย
เป็นหวัดแล้ว
ยังไม่มีจังหวะเลย
พระนางหวั่นไหว ใจหายวา
เรียกเสียงซะหน่อย
เจ้าเมืองนี้เสียงดีเนาะ
ก้มหน้าไว้
โอ้ยที่ห่วงจังเลย
พระนางหวั่นไหว ใจหายวา เมื่อมองเห็นภาพนั่งเพลิน ช่างถูกใจ เมื่อได้มาเจอ ความรักเสนอ น้องนี้ พี่เห็นสาวกรุงเสียจนเธอ จะสวย เท่าเธอ ไม่มี
ดูให้ดีนะสาวเมืองเพชรเขาสวยทั้งนั้นแหละ
กิตติกร มา ดวงดาว มา กล่าวชมกัน เจ้ามือนี้สายตาลอกเล็กลอกเล็กจังเลย ที่วันไหว เจอชายปากหวานคิดผูกสัมพันธ์ หรือพี่ เมีย มีกรรมคอยตามแก มาเจอ พระเอก ดีกรี
ดีกรีนี่อะไรครับ
สาว อยุธยานา ยกยง เห็นหนุ่มอ่างทอง มองเธอ ความคิดไม่สา ต้องนั่งเซ่อ เห็นเขามองเธอ เต็มที่ จะพายอดชูคู่ชม
พาไปไหน
ไปเถอะกลับ
ไปไหน
นครปฐม ทันที
เดี๋ยว เล่นลิเก
ไอ้นี่จะเก็บไว้คนเดียวมั้งเนี่ย
พระองค์ พระองค์
เฮ้ย จะบ้าหรือไง
พระองค์เป็นเจ้านี่จับฉลากได้
เขาก้มอยู่
ทรงพระเคลิ้มอะไรเนี่ยนะเขาพาผู้หญิงมาให้ดูเนี่ย
เขาก้มแล้วเนี่ยให้นอนคว่ำไปเลยนะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน คำดำรัสของพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ถ้าศึกครั้งนี้ก็ฉันมีชัยชนะกลับมา อยากได้สิ่งใด ยกเว้นไว้ดาวและเดือนเท่านั้นที่พระองค์จะหาให้ไม่ได้ ก็ฉันทูลขอเลยพระเจ้าค่ะ
จะขอเลยหรือมาทา
พระเจ้าค่ะ
ข้าว่า วันนี้เจ้ามาเหนื่อยๆ เจ้าไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนให้สบายใจก่อน วันรุ่งพรุ่งนี้